โอเค ก็วันนี้นะครับผม จัด ID นะ ราคาสุดคุ้มมาขายให้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,150 บาทนะครับ เป็น ID ระบบ Android นะ ก็เพชรทองตามคลิปนี้เลยครับ อันนี้เป็นการ์ดตัวละครนะครับผม มูฮุน นี่ มูฮุนนี่แบบว่า มี ประกายพลึกนะครับ ฟื้นฟูนางฟ้านะ 50% เลยนะครับ ก็จัดว่าเด็ด การ์ดก็มีแฟรี่นะ แอมเบอร์ บาริแกะ ราชินีเพลงล็อกนะครับ มียูกะ ดักลูเซีย มูฮุน พระสุธนนะ แล้วก็มีรีมัสด้วย โจอี้ มีเฟย์นะครับ การ์ดสวยมากเลยก็พร้อมเล่นนะตัวนี้ คือผมบอกเลยว่าขายโคตรถูกนะ 1,150 บาท ใครที่มีงบนะครับ แนะนำตัวนี้เลย คุ้มกว่า เติมเกมเองแน่นอนนะครับ ราคานี้บอกเลยว่า โคตรสุดอ่ะ ดูการ์ดนะ การ์ดเยอะมาก ใครนะครับที่เป็นผู้เล่นใหม่นะ หรือ กำลังหาไอดีแบบ ไปเล่นชิวๆนะสบายๆเลย ตัวนี้ก็ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เนี่ยดูการ์ดดิ โอ้โห ผมเลื่อนยังไม่หมดเลย การ์ดเก่าแลนแลนะครับ เพียบเลยตัวนี้ นี่บอยมากกี้นะ แล้วก็อัญมณีนะครับผม โคตรแน่น บอกเลยว่าแน่นมาก แล้วก็ ในส่วนของจี้นะครับ ตัวนี้จี้เยอะมากนะ ก็ อัพเต็มนะครับ ทั้งหมดประมาณ 170 กว่าชิ้นนะ เพราะว่าผมนับเอาไว้แล้วนะครับ ดูหมวกฟาโรห์ดิ 3 ใบ โหจี้โคตรเยอะ เนี่ยนะครับ แปลนท้องฟ้าก็มี เข็มเจาะฟอง โกเลมโล่นะ หมวกนินจา หมวก ไอ้กันวิกก็มีนะครับ นี่ คือแบบ แค่ของนะ <laughs> คุณก็คุ้มแล้วนะราคาเนี้ย ดูดิ ผมขาย 1,150 อ่ะ ใครมีงบก็ รีบๆเลยนะครับ ราคาแบบนี้ก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆเท่าไหร่นะ โดยรวมมาคุ้มแน่นอนอ่ะตัวเนี้ย เนี่ยนะ ออปชั่นเด็ด ตัด 80 ก็มี ออกเกาะ แปลน้องฟ้านะ อันนี้ตัดหนึ่งฟ้า 80% เนี่ยดูดิ ดูหมวกฟาโลนะ โอ้ จัดว่าเด็ดตัวนี้ โอเคก็ มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็คุ้ม ตัวเนี้ยนะ อันนี้ก็เป็นลูกเต๋านะครับ ใหม่ล่าสุดนะ ใครที่สนใจซื้อนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ ก็ทัก Facebook หรือแฟนเพจเข้ามาได้เลยครับ